แอดมินครับสวัสดีครับผมหนูเซ็ตของแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเล่นวางบอมเหรอครับ
เออเล่นเล่นสามแมตช์นะ อะไรก็ได้เดี๋ยวให้มันสุ่มเอาเอง
อ๋อครับ
Destroy the objective.
อ่ะหนูเก็บ
เฮ้ยเกม กลัวอะไรแค่ระเบิด
เออ <laughs> แค่ระเบิดเฮ้ยหนูร่วง หายแล้วด้านบนด้านบนด้านบน
ตัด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 ตัวตัวหลัง
ใช่ใช่ใช่ข้างบนข้างบน โอเค
ตัวนอกตัวนอกด้วยเข้ามาเออนั่นแหละ
ตายตาย ดูวาง
สวย มันเข้ามาแบบเนียนมากเลยเอสไม่เห็นนะเมื่อกี้
เออมันชอบย่องเข้ามาหนูก็ตกใจหลายรอบอยู่
Bomb has been planted.
บนนะ
ใช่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 เอ้า
เราโอเคเพื่อนยิงอะ
Nice work. Get ready for the next round.
เอาสิบ
มันเนียนมาเลยอ่ะแบบ แล้วตลบหลังเพื่อนเราอ่ะเมื่อกี้มันมายิงแอดก่อน
<laughs> เอ้าหนูลืมเก็บ
ตายมึงเออ เดี๋ยวนวมมา
อุ้ยโอ้โหกลางกลางกลาง กลางหลุด
Enemy in sight.
สวยครับซ้ายซ้ายแอดแอดเมื่อกี้ซ้ายแอดอะตัวดำ <laughs> วิ่งผ่านหน้าแอด
ขวาบน
อุ้ย
Nice work. Get ready for the next round.
รำคาญเสียงรถไฟไม่ใช่อะไรด่านเนี้ยมันไม่ได้ยิน
<laughs>
พออยู่ฝั่งนี้แล้วแบบเสียงรถมันดัง
โอ้เพื่อนเล่นซ้ายอย่างเดียวเลยเดี๋ยวดูกลางก่อน กลางปล่อยแล้ว
Lost the bomb.
เฮ้ยกลางผมเจ็บแล้วเจ็บแล้วกลางกลางแอด เนี่ยแหละครับ
Targets in sight.
แอดขวา
Need backup.
เออได้
Bomb
อืม
Complete the mission. Lost that round, but it's not over yet.
กลางเดี๋ยวผมเคลียร์กลางให้ แม่งเอ้ยไม่ไหวก็มาละ
Destroy the objective.
มาดิ มาอีกอะ ตาย
Enemy contact.
เฮ้ย
Reloading, cover me.
The bomb has been planted.
อ๋อเพื่อน นี่ไงข้างใน
Targets in sight. Enemy contact.
เอ้ย
Nice work. Get ready for the next round.
อะไร
Defend the objective.
ดูมันพิมพ์แบบ เครื่องหมายคำถาม
The enemy has the bomb.
ว่าอะไร
<laughs> งงไงโดน MPR ยิงไป เฮ้ย โอ
อันโอเค้
ดูตุย
คนช่วยเก็บ
เล่นวางบอมนะดูฝีมือตกมากเลย
ภาพเลย
วางบอม
Targets in sight. Cover me.
เอ้ย
โอเคหลังมา
The bomb has been planted.
บีมันอยู่บี เอาเพื่อนเอาไม่ได้
Last man standing. Finish it.
Contact with enemy. Changing mag. Cover me. Enemy contact.
เอ้
สวย
ย
ทัน
ชิวชิว
Bomb defused.
Well done.
Nice work. Get ready for the next round.
อืม นี่ไง
พิมพ์อะไรกันนะ5 คน CBR
Defend the objective.
ไม่ใช่เว้ย
The bomb.
ไม่เล่น CBR
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมเล่น M13 มั่วเนี่ยเปลี่ยนมาคอได้แล้วเนี่ยมั่ว
ที่เราโดนระเบิดว่ะแอดโดนระเบิดว่ะ
โอ้ยระเบิด
ปาไม่เกิด
Targets in sight.
Bomb spotted.
ไม่ระเบิดลูกซองเข้ามา เปล่า เลย
Contact with enemy.
ซ้าย
Targets in sight. Enemy down.
สวย
โอ้ย
Changing mag.
ตัวเดียว
Cover me. Enemy in sight.
คุณจะร้อง คุณจะลองไม่ได้แล้ว CBR มันโดน nerf แล้วคุณ <laughs> คุณจะลองไม่ได้แต่เพื่อนมันก็เล่นเก่งจริงขนาด CBR โดน nerf โหดจัด <laughs> หนูอย่าเล่นด่านซ้ายหนูอย่าเล่นด่านซ้าย
แล้วก็เรียก
<laughs>
ด่านซ้ายให้เนี่ย
อ้า อะไรอ่ะ
เด็ดเบ็ด ใช่ป่ะ
Targets in sight.
ใช่ อะทีมเดแมทเหรอโอเคครับ
Enemy
อุ้ย ยิงไม่ตาย
We've taken the lead.
Enemy. Tango down! Enemy contact! Enemy down! Enemy contact! Contact with enemy! Reloading!
ไอ้เหี้ยยังอยู่อีกวะตัวนี้ มาเมื่อไหร่วะ
Enemy contact!
UAV friendly Shock RC is ready.
Enemy contact! Enemy.
Hunter killer drone ready.
เล่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ
ปืนเล็งนะ
Hunter killer drone deployed.
อ้าวเรียบร้อย
Enemy contact! Contact with enemy! Targets in sight! Contact with enemy! Enemy contact! Contact with enemy! Enemy contact!
Contact with enemy.
Friendly Shock
Targets in
RC has been destroyed.
โอ้โห หนูโดน SBD หนูอยู่ไหนวะนะ8โอเค
Friendly hunter killer drone deployed. UAV spotted.
Target down! Targets in sight.
อือ
Contact with enemy. Tango down. Targets in sight! Targets in sight. Contact with enemy.
ว้าหมากัด
ไอ้เหี้ยออกมาจนได้
Targets in
Keep on them. We're winning this one.
หมาไหนวะเนี่ย
Changing mag. Contact with enemy.
อื ม
Enemy contact. Tango down.
เอ้า มันโผล่มาจากไหนอ่ะ
Targets in sight. Enemy down.
เฮ้ยโอ้โหด้านบนสวยครับ
อาจจะเป็นประวัติศาสตร์ของแอด ที่ซีซั่นนี้จะทำแต้มหมื่นได้ ตอนนี้9,000แล้วอ่ะ9,000 นิด
อ๋อครับผมไป1,300คือรีเจนได้ผมก็พอเลยไม่เล่น
Search and Destroy
บุกไหนครับ
แวดดักกลางแค่ดักตรงกลางดีกว่า
เดี๋ยวหนูดูลูกซองกันว่าเขาไปไหน ลูกแกบอม
Bomb acquired.
ไปซ้ายอะ ครบเบอร์เลย
The bomb has been planted.
Sniper!
หลังมาครับหนึ่งตัวผู้หญิง
ตายหนึ่ง ครับ เพื่อนดักอยู่ เฮ้ย
อัด
เฮ้ย
หลัง
โอเค
Contact with enemy. Enemy down. Enemy in sight.
นั่นแหละ
ตาย
ตัวนี้แหละ
Recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by.
หลังเข้า หลายตัว จังหนูคิดว่าไอ้หลังหนูทางขวาขวาดักอยู่
Next round.
หนูเลยชะล่าใจ
ไปบีนะไปบีนะ
ไปบีเหรอโอเคครับ
ได้ดักถูกกัน
Destroy the objective.
มันไป หลายทาง เกินเมื่อกี้
We got the bomb.
ว่าบีดักสโมกโนสโมกปิดมุม ไอ้อะปิดตรงไหนวะเนี่ยมุมเปิด วางได้มั้ง
The bomb has been planted.
<laughs> เดี๋ยวหนูคุ้มขวากับเพื่อนนะ
Targets in sight.
อุ๊ยเพื่อนปล่อย
ไอ้เหี้ยแม่งโดนสไนโดดยิงว่ะ
สวย
ตรงกลางนะ
Changing mag.
ครับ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  เพื่อนตุย
Get down, sniper!
อื
Last one.
อ่า
อ
Complete the mission.
สไนไม่ตาย
ดักเลยครับ ดักเลยดักเลยดักเลยมันมาตอนไหน ซ้ายมา
ซ้ายมาสองครับ
เอาเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ โอ้โหพลาดเองยิงตัวนี้ไม่ตายแม่งเอ้ย
Lost that round, but it's not over yet.
ขาดนัดเดียวกิโล
Destroy the objective.
โอ้โหเล่นเกมช้านะ เอ้า
Bomb acquired.
ต้องเกมเร็วแล้วแหละดูถือบอม เพื่อน โอ้ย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 อุ้ยอุ้ยดูสโมองให้แล้ว เข้าได้
Enemy contact.
วางชิบหายเพื่อนโดน
Bomb has been planted.
Down. Reloading, cover me. I'm hurt.
โอ้ยข้าเข้าข้างหลัง
Finish the mission.
Enemy in sight.
ตัวเดียวครับแอด
Targets in sight.
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เนี่ย
คูณ8 M13 คูณ8เลงโชว์ด้วยนี่คูณ8นะโอ้โหหยามว่ะ
Bomb defused.
ยิงหลังเขาแล้วหยามว่ะ
Lost that round, but it's not over yet.
เมื่อกี้วัดแล้วก็คือถ้าโดนก็มันตายอ่ะจบ
ใครก็ได้เก็บบอมเลยเดี๋ยวผมเลทให้ เมื่อกี้ผมเก็บ
Destroy the
ได้ได้
บอมผมเลยต้อง
objective.
บุก
We got the bomb.
Watch out!
อุ้ยเพื่อนโดน ตักหนึ่งละ ตักสองเนี่ยผมเลทแล้วผมเก็บได้สองโอ้ยชิบหายแล้ว
ขวา โดนตะไน
Enemy contact.
สอง
หนูยิงไม่ตายตัวเหลือสองตัว
Contact with enemy.
Last one.
Target down.
ได้อยู่เดี๋ยวตัว
Reloading. Cover me.
อยู่ได้
ไม่รู้ว่าอยู่ไหนตัวเนี้ย
อยู่ตามหลังตามอะไรนั่นแหละอยู่ใกล้ๆกันอ่ะ
Contact with enemy. Get down, sniper!
เรียบร้อย เอ้ย
นึกว่าจะไม่โดน
Nice work. Get ready for the next round.
อ้าว ฝั่งกันแล้วเดี๋ยวหนูกันเอครับ ปืนที่ใช้ CBR เลย แอดบุกแล้วเหรอหนูกำลังไป
Get down, sniper!
ทางไหนแตก
Enemy has dropped the bomb.
สวย
สายเพียบเลยแอดเลงกันหน่อย
Reloading.
บ้านแดง
Need.
บ้านแดงสองบ้านแดงสองสุดท้ายแล้วบ้านแดงบ้านแดง ขวาแอดข้างในบ้านข้างในบ้านเนี่ยบ้านห้องน้ำเนี่ยแหละ
นั่นเลย
เนี่ยครับ
Down.
หนูลืมแล้วเขาเรียกห้องน้ำ
เย่
For the next round.
ไม่รู้อะไรบ้านแดง
แต่ตรงนั้นเขาเรียกบ้านแดงบางทีก็ห้องน้ำก็ห้องอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
หนูไม่ได้เล่นวางบอมนานลืมเลย วางบอมมันต้องใช้ชื่อจุดเฉพาะครับหนูก็ลืมไปหมดแล้วสับ เนี่ยรถไฟรถเอยรถบ้านเหล็กบ้านไม้
รถไฟรถไฟ
รถไฟเพื่อนดักอยู่
ไป
Changing mag. Contact with enemy.
โอ้ยโหผมตายยาวยาวเอ ยาวเอ3เล็งไกลหนึ่งละ
Target down.
นั่นแหละแอดเข้าหลังเลยมันมีตัวเล็งอยู่ เนี่ยครับยิงได้อ้าวเพื่อนเก็บหมด
Nice work. Get ready for the next.
Targets in sight. Contact. Targets in sight. Contact with enemy.
แตกหนึ่งละ
Reloading, cover me. Enemy contact. Contact with enemy. Need backup.
แตกสอง
Contact with enemy.
Bomb spotted.
เฮ้ยสวยครับแอด ตัวเดียวตัวเดียวเอ
Contact with enemy.
ตายครับ
Enemy down.
ไม่ได้เอดิเขาเรียกหน้าห้องน้ำโอ้หนูสับสนหมดแล้วมึน <laughs> มึนหมดแล้ว
ขวา อะไรวะ
ด่านนี้คนชอบเล่นเยอะ ด่านนี้ต้อง CBR คล่องตัว
Defend the objectives. The enemy has the
เขาหลุดเขาฐานเราได้นะครับกลางหลุด กลางไม่มีใครคุ้ม
Targets in sight.
Bomb spotted.
อุ้ย
Nice work. Get ready for the next round.
หา
เพื่อนโดน
ใช่ เอ๊ะ แต่หนูคุมห้องไว้ให้ครับ เพื่อเขาดันกันอะ
Enemy has dropped the bomb.
สวยครับ
Nice work. Get ready for the next round.
ข้างในมามั้ง
แอดระวังนะมันเยอะ
ซ้ายมา
ครับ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 
สไนสาม ไม่สไนสามหรอกมีมาสามมี
Enemy contact. Tango down! Contact with enemy!
สวย ตัว
Get down! Enemy contact!
หลังเข้า
You are the last one. Complete the mission.
อย่าสแกนดิเหรอโอ้ฟิดิคู่
Contact with enemy. Changing mag, cover me. Targets in sight.
อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างในวะ
Enemy in sight.
ข้างล่าง
อุ้ย
Nice work. Get ready for the next round.
เฮ้ย เสียวแทน เขามาหาผม กี่ตัวไม่รู้
Enemy in sight.
Enemy has dropped the bomb.
Enemy down.
ล่างเข้า เคลียร์ล่างอ่ะ
Changing mag, cover me.
อ๋อตัวเดียว
บอมตกเนี่ย
โอเคครับโอเคครับแคมบอมเลยเพื่อนเก็บให้แล้ว
Nice work. Get ready for the next round.
เดี๋ยวผมช่วยเพื่อนตัดกลางนะ
อีอัดอยู่ดี
Targets in sight. Contact with enemy.
มีอีก ไหมครับเอ้ย หาละ
Changing mag.
Last man standing. Finish it.
Targets in sight. Tango down. Enemy contact.
สวย ยังโหด ไปเลย ได้เกมนึงเดี๋ยวชวนน้องนายมา
โอ้ไปตัดต่อ
ไอ้กล้อง ไม่ได้ เกมเดียวนะนาย
เกมสุดท้ายแล้วครับ
แพ้ไปแล้ว
เราจะไปบุยบุยกัน
ซ้าย
ซ้าย
ซ้ายได้โปรดซ้าย
ซ้าย
อีกแล้วไม่เบื่อไงวะเล่นแต่
ซ้าย
เล่นแต่คอสไฟทั้งปีทั้งชาติ ไม่คอสไฟก็แคสคอสไฟก็แคสอะไรพวกนี้
Search and destroy.
ซัมมิตอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีอ่ะไม่รู้ทำไม
Destroy the objective. Bomb
It's in sight. Enemy contact. Targets in sight. Enemy contact.
อุ้ยโอเดนเกือบตุยหนู
Targets in sight! Tango down.
อินไซด์ไหนไม่รู้อะ เพื่อนโดนเอาตายแล้ว
Planted.
ฐานครับ
Changing mag.
Nice work. Get ready for the next round.
ดีนะโอเดนยิงผมไม่ตายตกใจเลย <laughs> นั่งมายิง
Objective. Got the bomb.
Targets in sight.
อุ้ยโหผมตาย
ขวามาเหมือนกันแล้วก็ตาย ตรงข้ามน้องนายอ่ะนั่นแหละมันออกมา
ตรงนายเยอะเลย ไปเคลียร์ตรงจุดนี้ก่อน มีอีกตัวหนึ่งโอเคเพื่อนเคลียร์เหลือตรงข้ามสาม ตรงข้ามฐานเราอะฐานเราอะ
มา
Last man standing. Finish it.
<laughs> เจอโอเดนไว้
We got the bomb.
อุ้ย
เฮ้ย
ใครจะไปรู้เนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้
It's not over yet.
เงียบกริบเลยอ่ะ
เออ
ตกกระจาย
Targets in sight.
The bomb has been planted.
บนเพียบเลย
Reloading.
สวย
เอ้าจัดลงมามันมีสองตัวมันเล่นแบบเดิมอ่ะ
โอเค โอเคครับ
ตัว ตัวที่แอบอ่ะ
Contact with enemy.
โอเค หนูรอ หนูรอเอา
ซ้าย เอาซ้ายโอเดน
ผมรอ ผมรอ
Contact with enemy. Target down. Enemy contact.
สวย
ผมรอ ผมรอ ผมรอ
Get ready for the next round.
รอกินนิ่มๆอ่ะครับ เดี๋ยวพี่ดูซ้ายให้น้อง
The bomb has been planted.
Tango down. Frag out.
อือหือผมตายว่ะ อยู่ด้านล่างบันไดบีตัวหนึ่ง สวย
Get down, sniper!
สไนอยู่แถวตรงกลางนะครับ
Need backup. Changing mag.
เอ้ย สุดยอด
Nice work. Get ready for the next round.
Smoke! Contact with enemy. Contact with enemy. Tango down.
โอ้โห ผมตาย อยู่ฐานเรานะครับ โอเค ฐานเราเคลียร์
Bomb has been planted.
อยู่เออยู่นู่นละ
อยู่ข้างในอ่ะ
ไม่ทันนั้นน่ะ
Need backup. Targets in sight.
อยู่ด้านบน
It's all up to you now. Finish the mission.
จบเลย
Lost that round, but it's not over yet.
ระวังตัวนั้นไม่ทันเมื่อกี้
Ready up.
สงสัยหนูต้องเล่นตาดแล้วล่ะ
Defend the objective. The enemy has the bomb.
ถ้าแอดยิงไอ้ตัวทหารนั้น ตายก็จบแล้วเมื่อกี้
Smoke out! Targets in sight. Targets in sight. Enemy down. Enemy contact. Get down, sniper!
สไนนี่ว่ะ เฮ้ย
Enemy in sight.
พูดเหรอ
Contact with enemy. Tango down.
สไนอยู่ห้องเนี่ยครับ
Sniper! Changing mag. Cover me.
mark ไม่ได้
Attacking from here.
เออเนี่ยอยู่ห้องเนี่ยครับชอบกด mark ไม่ติดหนูอะ
Enemy has dropped the bomb.
แตก
Nice work.
แอดยิงไปนัดหนึ่งเมื่อกี้อ่ะ
<laughs> หนูเห็นแล้ว
เออมันจะตายแล้ว
แลกกันหนูเห็นดู แลกนัดกัน
เออยิงแล้ววิ่งอ่ะถ้าตายก็คือตาย
Defend the objective.
ต้องเล่นสายตัดละ
Bomb.
อุ้ย สายตัดโดน
Enemy contact. Tango down. Contact with enemy.
อุ้ยโหโดนของจริง สวยครับแอด
แก้แค้นให้แล้ว
Reloading, cover me.
Bomb spotted.
Cover me, reloading.
ที่เดิมก็จะ แถวฐานอะเมื่อกี้มีเสียงยิงอยู่สไน หน้าฐานเลย <laughs> ล้อมไว้หมดแล้ว เอา
Changing mag, cover me.
เออโดนแอดเก็บไป อ้าวเรื่องจัดชาติ
ยอดเยี่ยม
Cover me,
นี่ได้
<laughs>
reloading.
น้องนายมาช่วยแล้วเนี่ยชนะ
Targets
easy เลยอ่ะ ด่านนี้เจอคนเล่นเป็น easy ขึ้นเยอะเลย
โอเคเดี๋ยวไปก่อนนะน้องนาย
ครับก็ขอบคุณที่เล่นด้วยกันนะครับ จุ๊บๆครับ จุ๊บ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 ยำยำครับผมครับแอดยำยำ
เจอกันใหม่ครับ
<laughs>